สวัสดีครับ มาดูวิธีรีเซ็ตนาฬิกา imoo Watch Phone Z6 นะครับทำได้ 2 วิธี วิธีแรกกรณีที่เรายังไม่เชื่อมต่อกับมือถือ คุณสามารถกดปุ่มด้านข้างนะครับ ทางด้านนี้ไว้ 8 วินาทีเพื่อรีเซ็ตเขาจะรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นโรงงาน กรณีที่ยังไม่เชื่อมต่อกับมือถือ ซึ่งยังไม่มีการล็อกใด ๆ นะครับ ส่วนกรณีที่คุณมีการเชื่อมต่อแล้วสำหรับผู้ปกครองหลาย ๆ ท่านที่คุณต้องการที่จะรีเซ็ตก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน การรีเซ็ตจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณมีการยกเลิกเชื่อมต่อออกจากมือถือแล้วจากเครื่องหลักเท่านั้นนะครับ เมื่อคุณยกเลิกการเชื่อมต่อแบบนี้ เขาจะส่งสัญญาณไปหา imoo Watch Phone เพื่อรีเซ็ตแล้วจะเข้าสู่ขั้นตอนของการรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นโรงงาน พร้อมทั้งมีให้กด next yes ต่อไปแล้วขึ้น QR code เพื่อเชื่อมต่อใหม่ ประมาณนี้นะครับ คุณสามารถทำได้ 2 วิธี ซึ่งกรณีที่คุณรีเซ็ตสิ่งที่มีโอกาสหายไปก็คือรูปภาพและวิดีโอที่ถ่ายเอาไว้ ต้องหาวิธีจัดการก่อนนะครับ ซึ่งผมก็กำลังดูว่าจะมีวิธี backup ยังไงบ้าง ขอนำเสนอเป็น playlist เอาไว้ให้เลยว่าจะจัดการกับ imoo Watch Phone ยังไงได้บ้างนะครับ กรณีที่คุณต้องการจะเพิ่มผู้ปกครอง เพิ่มเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ก็สามารถดูทางคลิป ไอทีประจำบ้านได้นะครับ จะมีวิธีออกมาเป็น playlist เยอะแยะเลย สามารถทำตามได้เลยนะครับ ท่านใดที่มีปัญหาก็ลองค้นหาใน playlist จะมีวิธีการจัดการเกี่ยวกับจอดับ เกี่ยวกับการเชื่อมต่อการตั้งค่าส่วนอื่นๆ การใช้งานฟังก์ชันแปลกๆ การติดตั้งแอปอะไรพวกนี้จะมีมาเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ